สวัสดีครับ วันนี้ผม มี บี เอ็ม เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับรถสวยมาก รถสวยมาก บี เอ็ม X วัน นะครับ สองจุดศูนย์ ดี เครื่องดีเซลนะฮะที่หลายคน ตามหาหรือว่าหารุ่นนี้อยู่เพราะว่ามันขับดีและประหยัดนะฮะเป็นเครื่องดีเซลที่สำคัญนะฮะรถคันนี้ใหม่มากสีเดิมทั้งคันแล้วก็วิ่งแค่ หกหมื่น โลนะฮะ book service กุญแจสำรองครบเลยนะฮะเพิ่งได้เข้ามาใหม่ ดูสภาพโดยรวมมันก่อนนะฮะ สภาพโดยรวมเพิ่งเข้ามาใหม่เลยไอ้เรื่องไฟนี่เดี๋ยวขัดให้ใส่ปิ๊งเลยนะฮะ เสียสีโดยรวมนะ สีเดิมทั้งคันน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับยางเยิงใหม่สี่เส้นเลยสภาพน่าใช้มากนะฮะใครหาอยู่อ่ามาดูคันนี้ก่อนเลยนะใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะครับสำหรับ บี เอ็ม X วัน คันนี้นะครับเครื่องดีเซลตัวนี้สุดประหยัด จุกจิก ไม่จุกจิกเลยเรื่องจุกจิกนี้ตัดไปเลยนะฮะเรื่องจุกจิกตัดไปได้เลย ผมตั้งอยู่นะครับผมตั้งอยู่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ่อรถรุ่นนี้ ปีนี้อาจจะมีหลายคันนะฮะแต่ไม่ประมาณนี้นะครับยากที่จะวิ่งประมาณ หกหมื่น โลสภาพนี้นะฮะโคตรน่าใช้เลย อ่ะเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับห้องเครื่อง อึ๊บ นี่ ห้องเครื่อง เดิมเลยนะครับน็อตสี่ตัว ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะฮะไล่มาเลยน็อตแก้ม ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเลยนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆเสียงเครื่องเงียบๆเดินเรียบอย่างนี้นะครับโอ้โห น่าใช้มากผมไปลองเทสมาแล้วอัตราเร่งโคตรดีอัตราเร่งดีมากนะครับดู สภาพโดยรวมแล้วนี่ฮะมาดูยางกันนะครับยาง ยางมิชลินนะครับยางมิชลินปียี่สิบสองนะครับดอกหนาตับเลย ดอกหนาตับช่วงลงช่วงล่าง กิ๊บเลยใครได้ไปนี่ เหมือนถูกหวยเลยสภาพนี้นะสำหรับคนที่หารุ่นนี้อยู่นะครับอ่ะดู ดูนะครับดูซอก ซอกเดิมใหม่มาก นะฮะดูแผงข้างนะครับแผงข้างปกติรุ่นนี้ตรงนี้จะเหนียวนะฮะแต่อันนี้เดิมมากดูนะครับ ดูคอนโซลคอนโซลนะดูคอนโซลคอนโซลตัวนี้เบาะไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับนี่ดูกันเลย ฮะเบาะหลัง นุ่มๆนะฮะเบาะหลังนุ่มๆหนังไม่แตกนะครับหนังเดิมนะไม่ใช่หนังทำใหม่หนังเดิมนะครับ ไม่มีแตกไม่มีทรุดอ่ะมาดู หลังกันบ้าง นี่อ่าซูมเข้ามาเลยซูมเข้ามา น็อตเดิมนี่น็อตเดิมไม่มีขยับนะนี่นี่ดูน้ำยานะครับน้ำยาซอกเดิมรอยอาร์คเดิมหมดเลยนะครับดูอันนี้ยังอยู่ อ่าอันนี้ยังอยู่เดิมๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู มาดูท้ายกันบ้างนะครับ ท้ายเปิดมาก็ จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับอีกชั้นหนึ่ง เปิดยากซะด้วย <laughs> นี่อ่ะ นี่ฮะดู ดูหลุม ดูหลุมนี่เดิมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าของเดิมนะฮะเดิมเดิมเลยเดิมเดิมเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูไปดูเบาะหลังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยมาก เดิมทั้งคัน ทรงสวยมากอ่ะมาดูเบาะหลังกันนะครับ ดูเบาะหลัง เบาะหลังสวยๆเลยอ่ะดูแผงข้างแผงข้างสวยๆเบาะหลังสภาพใหม่ดูหลังคาดูผ้าหลังคา ผ้าหลังคาไม่มีย้อยนะฮะเพราะรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะหลังคาย้อยมาแล้วอันนี้หลังคาเดิมๆไม่มีย้อยนะครับมา มาดูกันนี้มาดูปุ๊บ อ่าดูภายในนะครับ นี่ฮะดูซอก ซอกใหม่มากนี่ผมอยากให้ทุกคนดูนะ ใหม่มากนี่ฮะสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับเบาะไม่มีถลอกเลยอะไม่มีถลอกเบาะไฟฟ้าเมมเมมครบนะครับ อ่าดูพวงมาลัยฮะไม่มีลื่น เพราะว่าถ้าวิ่งเยอะเนี่ยพวงมาลัยจะลื่นๆแตกๆนะอ่ะไปดูเลขไมล์กันนะครับนี่ เลขไมล์เท่านี้เองนะฮะเลขไมล์เท่านี้นะครับ ไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ book service กุญแจสำรองครบเลยนะครับไมล์แท้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับดีเซล สำหรับ บี เอ็ม Diesel X วัน คันนี้นะครับวิ่ง หกหมื่น โลเท่านั้นนะฮะใครสนใจนะครับมาดูที่หนึ่งหกแปด Car ได้เลยนะครับ อยู่ถนนกาญจนาบางบัวทองนะครับ หนึ่งหกแปด Car มีแต่รถสวยๆนะครับหรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า หก นะครับผม